ทุกท่านครับ เมื่อท่านได้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์แพลตฟอร์ม ไอ ที เอส แล้ว ท่านสามารถสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยได้อย่างง่ายดายเพียงท่านตามหาเพื่อนหรือคนสี่กลุ่มให้เจอ จะเป็นกลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่หรือกลุ่มละกี่คนก็ได้ครับ ท่านและคนเหล่านั้นจะมั่งคั่งร่ำรวยตลอดไป โดยเพื่อนหรือคนในแต่ละกลุ่มต้องมีคุณสมบัติดังนี้ คนในกลุ่มที่หนึ่งต้องเชื่อว่าโปรมือถือรายเดือนเดือนละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท และรายปีปีละ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท โทรฟรีทุกเครือข่ายไม่อั้น สัญญาณอินเทอร์เน็ตแรงสุดไม่ลด speed หรือที่เรียกว่าโปรถูกและดีมีอยู่จริง และตัดสินใจใช้โปรนี้ร่วมกับท่าน เมื่อรับรู้และได้ใช้โปรถูกและดีแล้ว ต้องมีจิตใจที่ดี เป็นผู้ให้และนำเรื่องราวดีๆเหล่านี้ไปบอกต่อ เพื่อให้ผู้อื่นได้หลุดพ้นจากการต้องจ่ายค่าโปรมือถือแพงๆด้วยครับ ในกลุ่มที่สอง คือกลุ่มที่ต้องการรับเงินส่วนหนึ่งคืน จากทุกรายจ่ายในชีวิตประจำวันของเขา และจากทุกรายจ่ายของคนที่เขาแนะนำหรือแม้กระทั่งแนะนำต่อๆกันไป ซึ่งถือว่าเป็นเครือข่ายผู้บริโภคของเขา ที่เข้ามาร่วมใช้จ่ายผ่านแพลตฟอร์ม ไอ ที เอส แพลตฟอร์ม ไอ ที เอส ทำหน้าที่เป็นตัวกลาง เชื่อมต่อระหว่างผู้ซื้อและผู้ขาย โดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง ไม่เสียค่าโฆษณา จึงนำเงินส่วนนั้นมาแบ่งคืนให้กับสมาชิกได้ คล้ายกับระบบสหกรณ์ คนในกลุ่มที่สองนี้เมื่อเข้ามาแล้ว ต้องขยายเครือข่ายผู้บริโภค ด้วยการบอกต่อและสอนวิธีที่จะได้รับเงินคืน จากการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันตามปกติ ซึ่งทั้งชีวิตเขาไม่เคยได้รับเงินคืนเลยใช่ไหมครับ ถือว่าเป็นการช่วยเหลือ ให้เขาได้มีรายได้เข้ามาอีกทางหนึ่ง ต่อมาเป็นกลุ่มที่สาม กลุ่มนี้เป็นคนไม่ชอบทำงานเอง แต่ต้องการมีรายได้ ก็เพียงแนะนำร้านค้าหรือบริการ เข้ามาร่วมจัดจำหน่ายหรือให้บริการกับสมาชิก ในแพลตฟอร์มของเรา แล้วคอยโปรโมท ก็จะได้รับรายได้จากทุกการขาย หรือให้บริการของร้านค้านั้นๆ ที่สมาชิกไปใช้จ่ายผ่านแพลตฟอร์มแล้วครับ ไม่ต้องขายหรือให้บริการเอง อย่างนี้น่าสนไหมครับ ส่วนกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มที่สี่ เป็นกลุ่มของคนที่มีความต้องการสูง คือต้องการลดรายจ่ายค่าโปรมือถือด้วย ต้องการรับเงินส่วนหนึ่งคืนจากทุกรายจ่ายในชีวิตประจำวันของเขา และจากทุกรายจ่ายของผู้คนในเครือข่ายของเขาด้วย และยังต้องการรับส่วนแบ่งจากทุกการขายหรือให้บริการของร้านค้า ที่เขาแนะนำให้มาเข้าร่วมจัดจำหน่ายในแพลตฟอร์ม ไอ ที เอส อีกด้วย เพื่อนหรือคนในกลุ่มที่สี่นี้ ถือได้ว่ามีวิสัยทัศน์ที่ดีมากครับ เพราะทั้งการลดรายจ่ายค่าโปรมือถือ ทั้งการได้รับเงินคืนจากรายจ่ายในชีวิตประจำวัน และการได้รับเงินส่วนแบ่งจากการขายของร้านค้าที่นำมาเข้าร่วม ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายมีที่มาที่ไป เป็นสิทธิที่เขาพึงจะได้ และได้อย่างง่ายดาย ส่วนเพื่อนหรือคนที่รวยแล้ว มีเงินจ่ายค่าโปรมือถือที่แพง และมีงานที่ดีมีรายได้มากแล้ว ไม่ต้องการรายได้เพิ่ม ก็ปล่อยเขาไปก่อนนะครับ อย่าไปกวนใจเขา แต่ยังไงเขาก็เป็นเพื่อนเราอยู่นะครับ ทุกท่านลองจินตนาการดูนะครับ หากในอนาคตอันใกล้นี้ ในตลาดหรือร้านค้าแถวบ้านท่าน ไม่ว่าจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว อาหารตามสั่ง คาแคร์ ร้านตัดผม ร้านนวด หรือเกือบทุกร้านค้าหรือบริการ มีผู้แนะนำให้เข้าร่วมในแพลตฟอร์ม ไอ ที เอส ทุกร้านมีป้าย ไอ ที เอส เกือบทั้งหมด สมาชิกใช้จ่ายผ่านแพลตฟอร์ม ไอ ที เอส ได้รับเงินคืน ถ้าท่านไม่ได้เป็นสมาชิกก็จ่ายเงินสดเหมือนเดิม ไม่ได้รับเงินคืน สมาชิกคนไหนแนะนำสร้างเครือข่ายของตนไว้ ก็เท่ากับมีสินทรัพย์ซึ่งเป็นทรัพยากรมนุษย์ไว้ในมือ และยังสามารถส่งต่อให้ลูกหลานได้อีกด้วย สมาชิกในเครือข่ายของท่านไม่ว่าจะเป็นพันคนหมื่นคน หากเข้าไปใช้จ่ายในแพลตฟอร์ม ไอ ที เอส แล้ว ท่านก็จะได้รับส่วนแบ่งในส่วนลดของเขาด้วยเช่นกัน แล้วท่านล่ะครับ สร้างเครือข่ายที่เป็นทรัพยากรมนุษย์ไว้ให้ลูกหลานแล้วหรือยัง อย่ารอให้ถึงวันนั้นนะครับ เพราะธุรกิจของบริษัท Top Up to Rich ไม่ได้วัดกันที่เงินทุน แต่วัดกันที่วิสัยทัศน์ครับ ไม่ใช่ธุรกิจที่ปลาใหญ่จะมากินปลาเล็ก แต่เป็นธุรกิจที่ปลาเร็วจะมากินปลาช้าครับ เลิกหาข้ออ้างที่จะมาปฏิเสธการรับโอกาสดีๆนะครับ ถ้าทุกวันนี้ท่านยังใช้โทรศัพท์มือถืออยู่ ถือว่าท่านมีความพร้อมในการทำงานกับบริษัท Top Up to Rich แล้วนะครับ ไม่ต้องศึกษาข้อมูลอะไรมากมายนะครับ ไม่ต้องรอศึกษาให้รู้ทั้งหมดแล้วจึงลงมือทำธุรกิจของเราสามารถทำไปรับเงินไปศึกษาไปได้เลยครับ ต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สอบถามจากนักธุรกิจ Top Up to Rich ที่ส่งคลิปนี้ให้ท่านทันที อย่าช้า สวัสดีครับ